คุณเคยรู้สึกไหม เหมือนถูกขังอยู่ในฝันร้ายซ้ำๆ ตื่นมาก็เหนื่อย เหมือนไม่ได้พักผ่อนเลย ฉันเข้าใจนะ มันทรมานมาก เมื่อก่อนฉันก็เป็น ฝันร้ายวนเวียนจนแทบไม่อยากหลับตา แต่มี หก วิธีแบบสายมูที่ช่วยฉันได้จริงๆ อยากลองฟังไหม หนึ่ง ก่อนนอน เขียนระบายความรู้สึกแย่ๆ ลงในกระดาษ แล้วฉีกทิ้งไป สอง จุดเทียนหอมกลิ่นลาเวนเดอร์ หรือกลิ่นที่เราชอบ เพื่อสร้างบรรยากาศผ่อนคลาย สาม สวดมนต์ หรือทำสมาธิสัก ห้า นาทีก่อนนอน สี่ วางหินอเมทิสต์ไว้ใต้หมอน ช่วยลดความเครียดและเสริมพลังงานบวก ห้า เปลี่ยนผ้าปูที่นอนใหม่ สีอ่อนๆ สบายตา หก ก่อนนอน พูดกับตัวเองเบาๆว่า ฉันปลอดภัย ฉันรักตัวเอง ฉันปล่อยวางทุกอย่างแล้ว จำไว้นะ ฝันร้ายก็แค่ภาพลวงตา เรามีพลังที่จะเปลี่ยนมันได้ ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้เหมือนกัน มาเดินทางค้นหาความสงบในใจด้วยกันนะ